วิดีโอนี้ผมเอาสายนาฬิกาที่ผมซื้อมาให้ดู ก็จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไร แต่ว่า ก็ไม่คิดว่ามันจะแย่ได้ขนาดนี้ ก็ถือเป็นการเตือนภัยด้วย ที่สายที่ผมพูดถึงก็คือเส้นนี้ คือ ผมซื้อเส้นนี้มาจาก เว็บขายดี เขาจะมีขายช่วงนี้จะมีขายกันราคาประมาณ 450 ถึง 1,000 กว่าบาท ก็จะเป็นสายเกรดนี้แหละ คือเวลาเขาถ่ายรูปเนี่ย เขาจะให้เราเห็นข้างๆแบบนี้ เราก็จะรู้สึกว่า มันก็สวยดีนะ ออกแนวเป็นสายนาฬิกาแนววินเทจ ใครที่จะเอาไปใส่กับ พวกนาฬิกาวินเทจ Rado อะไรเงี้ย เห็นสายสไตล์แบบเนี้ย โหชอบเลย ผมก็เหมือนกัน ผมได้มาในราคา 500 บาท จากเว็บขายดีเนี่ยแหละ ต่อเขาก็ไม่ลด ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่า มันจะดีเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ไม่คิดว่ามันจะแย่ได้ถึงขนาดนี้ คราวนี้ก็ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันแย่ยังไง คุณเห็นขอบข้างไหม มันไม่มีจุดไหนที่อยู่ระนาบเดียวกันเลย คือไม่ต้องเอานิ้วลูบเลย มันหยักไปหมดเลยอ่ะ เนี่ย อันเนี้ยเล็กมาก อันนี้เล็กมาก อันนี้หนา ฝั่งนี้หนา ฝั่งนี้หนา ฝั่งนี้เล็ก ตรงไหนที่มันเท่ากันมั่งอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ ความห่างระหว่างช่องไม่ต้องพูดถึง บางช่องนี่ห่าง บางช่องนี่แน่น ไม่มีตรงไหนเป็นมาตรฐานเลย ดูอย่างความคมนี่ไม่ต้องพูดถึง คมทุกจุด ลูบไปนี่ กดแรงๆนี่ก็อาจจะบาดมือได้เลย เนี่ย ไม่มีการเก็บงาน ไม่มีความเรียบร้อยตรงไหนทั้งสิ้นเลย วัสดุนี่เรียกว่า จะเรียกว่าเฮงซวยก็ว่าได้อะ ในราคา 500 บาทนี่คือ มันห่วยเกินอะ มันก็ไม่น่าจะดีหรอก แต่มันก็ไม่น่าจะห่วยได้ขนาดนี้ มันไม่รู้ว่าจะเอาตรงไหนมาพูดถึงความดีของมันได้เลยอะ ข้อพับนี่โอ้โหแน่นมาก แน่นจริงๆ ก็ฝืดด้วย เนี่ย ฝืดมาก แล้วก็แน่นมาก แล้วก็บางมาก มากทุกจุด คือเขียนว่าสแตนเลส 100% เนี่ยก็เชื่อว่าสแตนเลสอะ แต่มันบางอะมันบางแล้วมันก็ จริงๆมันงอได้เลยนะ คือแบบบิดมันก็ไปแล้วอะสแตนเลส 100% อะแต่เกรดไหนอะ ทุกร้านเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นสายจากฮ่องกงก็คือตรงนี้มันจะเขียนว่า Made in ฮ่องกง คือมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรว่ามันก็ไม่ได้บอกว่า ของฮ่องกงดีหรือไม่ดีนะเพราะว่า สายจากจีนของหรือว่าจากทางฮ่องกงเนี่ยดีๆมันก็มีเยอะ แต่เฉพาะเส้นสไตล์เนี้ยมันไม่ดี คนที่เขาลงขายกันเนี่ยเขาจะบอกว่า เอาไว้ใช้กับนาฬิกาเขาเรียกสายพวกนี้ว่าสายแบบรวงข้าว ใช้กับ Rado Mido OMEGA นาฬิกาวินเทจอะไรเงี้ย คือของดีมันก็มีนะแต่ว่ามันจะไม่ มันจะหายากมากอะถ้าเป็นทรงเนี้ย คือเวลาเขาถ่ายรูปเขาจะให้ดูประมาณอย่างเงี้ยดูไกลๆ มันก็พอใช้ได้ เขาจะไม่ถ่ายให้ดูแบบนี้หรอก เพราะว่า ถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่มีใครซื้อ เดี๋ยวผมจะเอาเส้นอื่นให้ดูนะ อย่างเส้นเนี้ย เขาเรียก สายถัก อันเนี้ยคือสายเกรดต่ำมาก เส้นหนึ่งประมาณ100นิดๆมันบางเนี่ยมองทะลุได้เลย อันนี้คือสายต่ำมาก แต่ไอ้สายต่ำมากพวกเนี้ย เวลามันใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะ มันใช้งานได้ แต่ว่า มันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับนาฬิกาหลายๆเรือน ตัวนี้100กว่าบาทก็ถือว่าตัวเนี้ยถือว่าโอเคแล้ว100กว่าบาท ได้ขนาดนี้ เอาไปใส่นาฬิกาเก่าๆเอาไปใส่อะไรพอแก้ขัดได้ อันนี้ดีขึ้นมาหน่อย เส้นหนึ่งประมาณ 200-300 อันนี้มันจะเป็นเส้นใหญ่กว่าเป็นสายถักเส้นใหญ่กว่า อันนี้คุณภาพจะค่อนข้าง ผมว่าใช้ได้แล้วแหละ ถ้าไปซื้อพวกเป็นสีเงินพวกสีอะไรนี่มันจะเอามาใส่กับนาฬิกาง่ายแต่ผมซื้อมาเป็นสีดำรู้สึกว่ามัน ดำไปหน่อย ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าคุณภาพใช้ได้อยู่200กว่าบาทเองอันนี้พวกนี้คือราคาที่ซื้อมาจากจีนนะ ก็ถ้าขายเมืองไทยก็อาจจะเพิ่มอีกประมาณ100อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ สายราคา200กว่าบาท ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเกรดแย่นะ200กว่าบาท เป็นสแตนเลสตัน แต่ไม่ใช่เกรดดี ก็ถือว่าแย่แหละ200กว่าบาท พวกด้านข้างนี่ที่มันเงาๆนี่คือผมขัดเองนะ ลองดูขำๆเพราะว่ามันทำมาไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่คมนะตัวนี้ไม่คมแต่ว่ามันทำมาไม่ค่อยเรียบร้อย ก็คือ200กว่าบาทเนี่ยมันน่าจะได้คุณภาพประมาณนี้แหละถ้ามาไทยก็เพิ่มอีกประมาณ100อย่างแต่ละข้อเนี่ยงอได้ไม่เท่ากันอย่างข้อนี้งอได้90องศาเลย ข้อนี้งอไม่ลง เห็นไหมมันจะงอลงบ้างงอไม่ลงบ้างบางอันงอได้เยอะบางอันงอไม่ได้เยอะ ก็คือตามราคาอันนี้ก็คือถ้ามาเมืองไทยก็น่าจะประมาณ300กว่าบาท แต่นี่คือของที่คุณภาพ ห่วยมากแต่ราคา500นะครับผมซื้อมา500ได้แบบนี้ คุณกล้าเอาไปใส่อะไรเหรอผมถาม ไปใส่กับนาฬิกาอันไหนเนี่ยห่วยแล้วยังห่วยลงได้อีกอ่ะหมองลงไปอีก มันใช่เหรอ500อ่ะ อันนี้ผมเตือนเลยนะว่าถ้าใครคิดจะซื้อเนี่ยอยากลองได้ แต่ อย่าลองดีกว่า ผม ตั้งแต่เกิดมาก็เนี่ยแหละห่วยที่สุด ไม่เคยเจออะ มันเอาตรงไหนว่ามันเท่ากันมั่งเนี่ย ไม่ต้องลูบนะปกติผมจะบอกว่าให้ลูบดูใช่ไหมว่า ถ้าสายดีๆหน่อยเนี่ยรูปมันต้องอยู่ในระนาบเดียวกันอันนี้มันตัวมันเองยังไม่ได้ระนาบเลยเนี่ย เห็นป่ะข้อมันเองเนี่ย ฝั่งนี้สูง ฝั่งนี้ เตี้ย เอาในข้อเดียวกันเนี่ยมันยังไม่มีคำว่าระนาบเลย ไม่ต้องไปซื้อกันนะผมบอกเลย เนี่ย คมกริบเลยเนี่ย ลูบระวังบาดมือแล้วกัน ไอ้ตัว เข้าสายกับตัวเรือนเนี่ย อันนี้นี่บางมาก เอาเป็นว่า วิดีโอนี้ผม ให้ดูเท่านี้แล้วกัน ก็ถ้ามีตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องไป อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ ถามเข้ามาได้ แล้วถ้ามีวิดีโอหน้าผมจะเอาอย่างอื่น ที่ผมมี มาเล่าให้ฟังกันอีก นะครับ ไว้เจอกัน